เขมรห้าวหนักในตอนนี้นะครับเปิดศึกหลายหน้าทั้งกับกองทัพภาคที่2กองทัพอากาศกองทัพบกไทยแล้วก็ล่าสุดก็มีการปะทะกันที่บริเวณจังหวัดตราดกับกองทัพเรือนะครับซึ่งกองทัพเรือก็ได้เปิดปฏิบัติการตราดพิฆาตไพลีเตรียมถล่มโจมตีกองทัพเขมรนะครับแต่ว่ากองทัพเขมรก็สู้ไม่ไหวถอยร่นลงไปนะครับนอกจากนี้เขมรก็ยังทะเลทะล่ายิงปืนใหญ่ไปตกที่สปป.ลาวนะครับทำให้กองทัพสปป.ลาวเคลื่อนกำลังพลก็มีคลิปหลุดนะครับกองทัพสปป.ลาวก็มีการเคลื่อนย้ายรถถังที่72และยานเกราะเข้าไปชิดชายแดนลาวเขมรสถานการณ์ตอนนี้บริเวณเขตชายแดนไทยเขมรดูเดือดนะครับกองทัพอากาศไม่หวั่นส่งฝูงเครื่องบินรบ F16 กริปเพนบินทิ้งบอมทิ้งระเบิดทหารเขมรที่ตั้งอาวุธวิถีโค้งปืนใหญ่จะส่องภูมะเขือปราสาทตาเมืองธมเพื่อจะทำลายฐานที่มั่นทางทหารของไทยซึ่งผลจากการปฏิบัติการก็สามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัยทุกลำนะครับก่อนหน้านี้ก็รู้นะครับว่าเขมรโง่แต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขมรจะโง่ถึงขนาดจะกล้าเปิดศึกกับกองทัพเรือหลังจากที่เมื่อเช้านี้นะครับกองทัพเขมรก็ได้เปิดแนวรบใหม่กับกองทัพเรือนาวิกโยธินที่จังหวัดตราดนะครับแต่ว่ากองทัพเรือก็ได้เปิดยุทธการตราดพิฆาตไพลี1ซึ่งพวกทหารเขมรก็เปิดพื้นที่ใหม่เริ่มโจมตีทหารไทยในเวลาประมาณ 5 นาฬิกา บริเวณบ้านสำลากจังหวัดตากนะครับทางทหารจากกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดก็ได้ตอบโต้แล้วก็ทำการผลักดันทำลายพื้นที่ทหารเขมรที่วางกำลังลุกล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทย3จุดนะครับทหารเรือก็ได้สามารถผลักดันทหารเขมรถอยร่นออกไปจากดินแดนของไทยนะครับโดยก่อนหน้านี้พวกทหารเขมรก็มีการติดตั้งปืนกลปืนต่อสู้อากาศยานไว้ที่ชายหาดเกาะกงแต่ล่าสุดพวกทหารเขมรเหล่านี้ก็ได้หลอนนะครับเร่งรื้อถอนฐานยิงปืนกลออกไปนะครับภายหลังจากทราบข้อมูลว่ากองทัพเรือได้เปิดปฏิบัติการตราดไพลี1บริเวณบ้านสำลากอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดทำให้กลัวว่าจะตกเป็นเป้าหมายเหมือนเมื่อครั้งที่กองทัพอากาศส่งเครื่องบิน F16 ของไทยทิ้งระเบิดถล่มเครื่องยิงจรวด BM-21 พังเสียหายกองทัพภาคที่2เตือนประชาชนชาวไทยให้เฝ้าระวังเขมรจะยิงขีปนาวุธ PHL03 ที่มีระยะยิงไกลถึง130 กิโลเมตรพุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์หลายที่หลายแห่งในประเทศไทยของเรานะครับโดยอาวุธรุ่นนี้เขมรได้จัดหามาจากประเทศจีนเป็นขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับสามารถที่จะยิงได้ทั้งจรวดลูกแม่น้ำวิถีแล้วก็ขีปนาวุธที่ติดระบบนำวิถีเพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับซึ่งประสิทธิภาพของจรวดและลำกล้อง PHL03 ถ้าหากว่ายิงทีเดียว 12 ลูกแรงระเบิดสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ถึง 420 ไร่เลยนะครับหรือประมาณ 670,000 ตารางเมตร หรือ 800 คูณ 800 เมตร โดยอาวุธประเภทนี้ที่เขมรจัดหามาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดของกองทัพเขมรที่มีอยู่ในตอนนี้ในกองทัพของเขมร ขีปนาวุธ PHL03 เป็นระบบที่มีศักยภาพในการโจมตีระยะไกล และก็สามารถทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ และก็ที่ตั้งทางทหารได้ กองทัพได้เตรียมแผนป้องกัน แล้วก็มีเครื่องมือสำหรับจัดการกับขีปนาวุธรุ่นนี้ของเขมรแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทในการป้องกันชีวิตและก็ทรัพย์สินของพลเรือน จึงขอให้ประชาชนระมัดระวัง แล้วก็ติดตามการแจ้งเตือนจากทางการอย่างใกล้ชิดนะครับ ระบบจรวดลำกล้อง PHL03 ของกองทัพเขมรมีระยะยิงประมาณ 70-130 กิโลเมตรนะครับ รัศมีสามารถสร้างความเสียหายให้กับจังหวัดใหญ่ๆของประเทศไทยได้เลยนะครับ โดยก่อนหน้านี้กองทัพเขมรก็ได้มีการจัดหาอาวุธประสิทธิภาพสูงมาจากประเทศจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อเข้ามาเติมเต็มให้กับกองทัพของเขมร ซึ่งเขมรก็ได้มีการจัดหาระบบจรวดลำกล้อง PHL03 แล้วก็ปืนใหญ่อัตราจร SH1 นะครับจากประเทศจีน โดยเฉพาะระบบจรวดลำกล้อง PHL03 ถือเป็นอาวุธไม้ตายของกองทัพเขมรนะครับ เพราะว่ามีประสิทธิภาพสูงยิงได้ไกลถึง 70-130 กิโลเมตร ซึ่งรถบรรทุกจรวด PHL03 1 คัน สามารถที่จะยิงจรวดลำกล้องทีเดียวได้ถึง 12 ลูกนะครับ เพราะว่ารถ 1 คันก็จะมีอยู่ 12 ท่อยิง ซึ่งจรวดลำกล้อง PHL03 12 ลูก ก็จะสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ถึง 420 ไร่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง PHL03 ถือเป็นอาวุธไม้ตายของกองทัพเขมร ถ้าเขมรใช้อาวุธรุ่นนี้แล้ว ก็ถือว่าเขมรอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าใช้ระบบจรวดลำกล้อง PHL03 หมดแล้วนะครับ เขมรก็ต้องจะใช้เวลาอีกหลายปีนะครับ กว่าที่จะหาลูกจรวดมาเติมเต็มให้กับกองทัพของเขมรได้ ซึ่งถ้าเขมรยิง PHL03 12 ลูกทีเดียวนะครับ ราคาน่าจะสูงหลาย 10 ล้านอยู่พอสมควรนะครับสำหรับลูกจรวด PHL03 และปัจจุบันนี้กองทัพเขมรก็จะมี PHL03 ประจำการอยู่ประมาณ 6 ชุด PHL03 เป็นระบบจรวดลำกล้องที่มีขนาด 300 มิลลิเมตรนะครับ กองทัพเขมรจัดหาระบบจรวดลำกล้อง PHL03 รุ่นนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 จำนวน 6 ระบบ จรวดลำกล้อง PHL03 บรรทุกอยู่ในรถ 8x8 ที่มีพิสัยปฏิบัติการ 650 กิโลเมตรนะครับ บทบาทหลักของระบบจรวดลำกล้อง PHL03 ก็คือการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ อย่างเช่น สนามบิน ศูนย์บัญชาการ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ค่ายทหาร หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ นอกจากนี้อาวุธรุ่นนี้ก็ยังใช้ในการโจมตีตอบโต้การยิงจากปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วยนะครับโดยในช่วงที่มีการปะทะกันในศึกเขาพระวิหารในปี 2554 กองทัพเขมรยังไม่มีอาวุธประเภทนี้นะครับทำให้กองทัพเขมรเสียเปรียบกองทัพไทยค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ากองทัพเขมรไม่มีอาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูงทำให้กองทัพเขมรมีการจัดหาอาวุธที่มีความแม่นยำสูงจากประเทศจีนนะครับ แต่ว่าครั้งนี้หากเกิดเหตุการณ์ปะทะขึ้นมาจริงๆนะครับจะเป็นการปะทะที่ใหญ่กว่าครั้งก่อนแน่นอนเพราะว่าเขมรมีการนำเอาระบบอาวุธใหม่เข้ามาประจำการหลายรุ่นหลายแบบนะครับที่มีระยะการยิงที่ไกลกว่าแล้วก็มีความแม่นยำกว่าเดิมโดยเฉพาะระบบจรวดลำกล้อง PHL03 ที่มีระยะยิงไกลถึง130 กิโลเมตรนะครับที่เขมรมีอยู่6คันแต่ละคันมีอยู่12ท่อยิงหากรวมทั้งหมดแล้วเขมรก็จะมีอยู่ถึง72ท่อยิง ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้แก่กองทัพไทยและก็ประเทศไทยของเราได้เป็นอย่างมากอะไรที่เรามีอย่างเช่นเรดาร์ค้นหาที่ตั้งยิงรวมถึงระบบโดรนที่ครั้งก่อนเรามีแต่ว่าตอนนี้เขมรมีแล้วนะครับมีแม้กระทั่งโดรนสำหรับตรวจจับสัญญาณโดรนของฝั่งตรงข้ามเขาก็มีนะครับและด้วยระยะการยิงที่ไกลขึ้นทำให้เขมรก็มีความเสี่ยงน้อยลงที่จะไม่ต้องถูกกองทัพไทยสวนกลับแต่ว่าเขมรจะเสียเปรียบตรงที่จำนวนอาวุธมีน้อยนะครับแล้วก็งบประมาณของกองทัพเขมรก็มีน้อยอันนี้พูดในส่วนของอาวุธนะครับและถ้าหากพูดถึงกำลังทางบกหากไปในส่วนของทางเรือยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่ากองทัพเขมรไม่มีเรือฟริเกตเรือคอร์เวตที่มีอาวุธทำลายล้างสูงขีปนาวุธโจมตีเรือเขมรก็ยังไม่มีนะครับโดยอาวุธในตอนนี้ของเขมรที่อันตรายที่สุดในตอนนี้ก็คงจะเป็นระบบจรวดและลำกล้อง PHL03 และปืนใหญ่อัตราจร HH1 นะครับที่มีประจำการอยู่ในกองทัพของเขมรและถือว่าเป็นอาวุธไม้ตายของกองทัพเขมรในขณะนี้นะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ